Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night.
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้ผมมารีวิวคีย์บอร์ดที่ผมใช้นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดของ Razeak Razeak นี่ครับผมก็เพิ่งซื้อมานะซื้อต่อเข้ามาก็ มี keycap แถมให้นะครับผมนี่ อันนี้เป็น keycap เดิมนะครับ คือไอ้ keycap อันนี้มันมากับ ไม่ใช่ดิเอาใหม่ ไอ้ keycap ใหม่เนี่ย keycap สีที่ผมแต่งไปเนี่ย มันมากับนี่ครับ มันมากับกล่องนี้เป็นกล่องสีขาวๆครับ ถ้าโต๊ะคอมเลอะไปหน่อยก็ขออภัยนะครับ ก็มากล่องกับสีขาวๆอย่างนี้นะครับผมก็ได้มาประมาณนี้แล้วผมก็มาเปลี่ยนใส่นะครับพอเปลี่ยนใส่เสร็จปุ๊บผมก็เอาคีย์เดิมเนี่ย มาใส่ครับมาใส่กับเป็นคีย์เดิมนะ โอเค <sighs> เหนื่อยเมื่อกี้ไปทิ้งขยะมาโอเคเดี๋ยวคัดก่อน นะครับทุกคนก็คือคีย์เนี่ยมันไม่ไอคีย์สีนะครับมันไม่ใช่คีย์ที่แบบ มันไม่ใช่คีย์ที่มาคีย์บอร์ดนะครับผมคีย์ที่มาเนี่ยคือผมแต่งเองนะครับผมนี้คีย์เดิมมันอยู่นี่นะครับผมเปลี่ยนเอาคีย์นี้ใส่นี่แล้วผมก็เอาคีย์เดิม มาใส่ในนี้เข้าใจนะโอเคถ้าคลิปนี้รีบหน่อยก็ขออภัยนะพอดีรีบอัด เหนื่อยโอเค ต่อไปก็คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นรุ่นประมาณนี้นะครับผม Razeak Razeak ผมซื้อต่อเข้ามานะไม่กี่ร้อยบาทก็เกือบเกือบพันนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็น Mechanical นะครับผมเป็น Mechanical Blue Switch นะครับมากับไฟหลายโหมดมี กล่องเนี่ยในกล่องมันมีอะไรมาบอกเยอะนะครับผม ฟังก์ชันก็ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากซื้อเนี่ยก็ไปดูในเพจตามเพจได้ครับผมขี้เกียจหาลิงก์มาแปะเนาะเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วย ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนใครที่อยากได้คีย์พวกนี้ก็หาซื้อเอาได้ตาม Lazada นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมแกะ keycap ให้ดูนะ โอเคตัวคอมเลอะหน่อยก็ขอโทษนะ นี่ครับ keycap มันก็มีประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมแกะ keycap ออกแล้วเดี๋ยวให้ดูสวิตช์ว่าเป็นสวิตช์ยังไงนะโอเค ครับก็พอถอดไอ้กล่องที่มันเป็นกล่อง keycap ใช่ไหมแต่ผมเอาคีย์เดิมมาใส่เพราะ keycap สวยๆผมเอาใส่นี่หมดแล้วนะครับผมก็ในกล่องเนี่ยมันจะมีไอ้ตัวนี้แถมมาให้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ปุ่ม spacebar นี่หายไปไหนก็ไม่รู้นะปุ่มนี้ด้วย โอเคเดี๋ยวผมจะ ใช้ keycap อันนี้เอ้ยไม่ใช่ keycap ดิ กูอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ไอ้ที่ดึงคีย์อันนี้นะครับดึงออกมา เดี๋ยว แล้วก็นึงผมต้องมองกล้องไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะมองกล้องก็คือมองโทรศัพท์ไปแหละ นี่ครับก็เอาออกมาได้ง่ายๆเลย ก็ประมาณนี้นะนี่ สวิตช์ก็เป็นสวิตช์ของ Blue Switch นะครับผมเสียงก็จะลั่นๆหน่อยแล้วก็ การกดเนี่ยจะเป็น2จังหวะนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าพอเราอยากใส่คีย์กลับเข้าไปใช่ไหม เราก็แค่นี่ดู ขั้วแล้วก็ดูตัวหนังสือใช่ไหมแล้วเราก็เอากลับใส่เข้าไปปุ๊บ แค่นี้นะครับผม โอเค ส่วนเรื่องเสียงนะครับ เดี๋ยว ผมขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะ หาที่ก่อนว่าจะตั้งกล้องได้ไหม ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนเรื่องเสียงก็เนี่ยครับ เสียงเป็น blue switch นะครับ ก็จะลั่นๆหน่อยครับ ก็สำหรับใครที่แบบดัดจริตหรือว่า เป็นคนโรคจิตนะครับ ก็จะชอบเหมือนผมเนี่ยแหละครับ ชอบเสียงตอนกดมันครับ เป็น blue switch โอเคครับท่านผู้ชม ส่วนใครที่อยากรู้ราคานะครับ ก็ไป search หาเอาเนาะ เป็น ลาซิกหรือลาเซกอ่านยังไงไม่รู้นะครับ รุ่น RK-X09 นะครับผมเป็น Mechanical นะครับ คีย์บอร์ด ผมย้ำก่อนเลยนะว่าตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดของ Blue Switch นะครับ เสียงก็จะลั่นๆหน่อย ส่วนใครที่ไม่ชอบเนี่ยว่ามันรบกวนยังไงผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ส่วนใครที่ชอบ Blue Switch เนี่ยแล้วมันกดลั่นๆเนี่ยผมแนะนำเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดแบบ 100% นะ ไม่ใช่แบบ TKL หรือว่าอะไร ประมาณนี้หรือว่าประมาณนี้ครับ คือตัวนี้มีเต็มเลยนะครับ เต็มตรง นี้ F F ตัว F ก็มีหมดครับ F1 F2 แล้วก็มี ตัว เรียกว่าอะไร numpad นะ น่าจะใช่ แล้วก็มีตรงนี้มาให้ก็ครบครับ ส่วน ฟังก์ชันของไฟนะครับ ก็มีหลายโหมดเลยด้วยกันนะครับ ส่วนตัวผมนะเพิ่งซื้อมาผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ ส่วนโหมดที่ผมชอบใช้ก็คือเป็นโหมดนี้นะครับ โอเค ไฟก็จะ นิ่งๆนะครับ เป็นแบบไม่ค่อยกระพริบ แล้วก็ถ้าเราอยากปรับไฟไหนให้เรากดตัวนี้ครับ มันจะเขียนว่า FN ให้เราเขียน เอ้ย ขอโทษนะครับ พอดีเหนื่อยมันก็เลยแบบว่าพูดรัวๆนิดนึงนะครับ ก็ให้เรากดนี่ FN แล้วก็ มันจะมีแบบพวก เป็นเหมือนโหมดนะครับ ให้เรากดไป ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดไฟวิ่งนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ แล้วก็กดซ้ำอีกเป็นไฟอย่างนี้นะครับ ก็ ดูกันเอาได้นะครับ ก็ไฟประมาณนี้ แล้วแต่คนนะว่าคนชอบไหมนะครับ โอเค แล้วก็มีหลายโหมดนะครับ โหมดนี้ โหมดนี้ โอเค ถ้า ภาพไม่ชัดหรือภาพไม่สวยหรือว่ามือไม่ค่อยนิ่งก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมถ่ายคนเดียวถ่ายเองถือเองเช็คเองอะไรหมดนะครับ ก็ นี่ครับฝากด้วยนะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์กูนะ ฟังไว้เขาไม่ได้สปอนเซอร์กู ช่องกู33 sub เพราะคนมาสปอนเซอร์กูหรอก แต่ก็ของเขาดีจริงนะครับ ผม Razeak นี่ครับ blue switch นะครับ ดีมาก ซื้อมาแล้วก็ติดใจมากเลยครับ ตัวนี้ นี่ ถ้าไม่มี keycap ใช่ไหมเนี่ย ถ้าผมไม่ได้เอา keycap มาเปลี่ยนใช่ไหม keycap แต่งเนี่ย มันก็จะมีรูปร่างประมาณนี้นะครับ ตามกล่องเลยเนี่ย มีปุ่มมีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ผมแต่ง เพิ่มเข้าไปก็สวยครับ แล้วก็มีฟังก์ชันที่แบบ ผมไม่ค่อยรู้นะ ก็ไปศึกษากันได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมใครอยากให้ผมทำอะไรต่อหรือว่าอยากให้ผมมา ลงลึกเจาะจงเกี่ยวกับคีย์บอร์ดตัวนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เหนื่อยมากเหงื่อออกไปหมดแล้วโอเคมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจุกกู้วัยรุ่นเมกาขอบคุณที่รับชมครับ ครับส่วนเมื่อกี้ผมลืมบอกนะก็คือไอ้ keycap ที่ผมเอามาแต่งเนี่ยครับมันไม่มีภาษาไทยมาให้นะครับผมมันก็ต้องใช้ความชินใช้ฝีมือนิดนึงนะกว่าว่าจะพิมพ์ในการที่แบบไม่ดูได้นะส่วนผมก็ ชิวๆอะครับก็พิมพ์ได้ครับน้องๆโอเคนะครับก็ส่วนคีย์เดิมนะครับเขามีเนี่ยคีย์เดิมเนี่ยลองดูครับเขามีภาษาไทยมาให้นะครับส่วนคีย์ที่ผมเอามาแต่งเนี่ยมันไม่มีก็แล้วแต่ความชอบเนาะ โอเคเหนื่อยมากแล้วไว้แค่นี้ก่อนนะจุ๊บๆ